ครับขอบคุณครับ ครับนี่คือในบริเวณวัดสำเภานะครับพี่น้อง ครับอันนี้มองออกจะไปด้านนอกครับผม ครับ เดี๋ยวเดินไปดูทั่วทั่วทั่วรอบรอบวัดนะครับผม ครับทั้งหมดนี่คือบริเวณในวัดสำเภานะครับผม อำเภอเมืองเชียงใหม่ครับ นี่ก็เป็นนวดแผนโบราณนะครับผม
เดี๋ยวก่อนแต่เรียน
ในวัดสำเภานะครับ
มันหมดหมดแล้ว สิบบาทที่ฉันชอบแล้ว
ครับนี่คือราคานะครับผม
เดี๋ยว
ครับนวดแผนไทยโบราณหนึ่งร้อยสี่สิบบาทครับ กดจุดฝ่าเท้าหนึ่งร้อยสี่สิบครับ นวดไทยน้ำมันรีดเส้นสามร้อย นวดศีรษะนะครับไหล่หลังหนึ่งร้อยเจ็ดสิบครับ ครับราคาตามป้ายนะพี่น้องเนอะ ท่านใดปวดเนื้อปวดตัวปวดบ่าปวดไหล่ปวดคอครับเชิญได้ครับผม ในวัดสำเภาครับ ครับนี่คือวงสะล้อซอซึงครับเป็นวงพื้นเมืองพื้นบ้านของภาคเหนือเฮานะครับผม มีสะล้อซอซึงนะมีคุยมีกองนะครับ ครับนี่ก็เป็นบริเวณหน้าวัดหมื่นล้านนะครับผม เดี๋ยวเข้าไปดูด้านในนะครับ บริเวณ วัดหมื่นล้านนะครับผมเข้าไปชมด้านในกันนะครับเนาะ ครับมีพระธาตุเจดีย์ครับผม ของวัดหมื่นล้านนะครับ เป็น เอ่อปูชนียสถานแล้วนะครับเนาะ ศาสนสถานครับ สะล้อซอซึงนะครับของพื้นเมืองพื้นบ้านเฮานะครับผมของล้านนานะครับ นะคุณยายยังแข็งแรงอยู่นะครับผม